อ้าว
จะมาช้าไป
ยังไงครับยังไงสีฟ้า
สีฟ้าเจอตัวไหนครับสีฟ้า
สีฟ้าไงครับ
สีฟ้าไม่ report ครับ คุณ รู้หรือไม่ เวลามีคนอยู่ห้องกล้องวงจรปิด แล้วอยู่ดีๆมันมีคนออกจากท่อมา มันจะเป็นยังไง
สีฟ้าเห็นใครครับ
รู้หรือไม่ว่า ทุกสีที่ทุกคนพูดอยู่เนี่ยเขาเพิ่งออกจากท่อมาเมื่อไม่นานมานี้
ผมเดาเลยสีน้ำเงิน
ใช่ไงทุกคน
MUMGAME-CHOP บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง MUMGAME-CHOP
เฮ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพี่พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วปิดพร้อมแล้วปิดไมค์ใน Discord เลย ปิดไมค์ปิดไมค์
ไป
ผมเป็นคนดี ขอเป็นผีสักครั้งเหนือจะคาย โอ้ไม่ได้เป็นนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภารกิจก่อนนะครับ เฮ้ยภารกิจเราใกล้ๆนี่นะนี่ตัวแรกเลย ทำไมผมไม่ได้เป็นผีอะเล่นมายังไม่เคยเป็นผีสักครั้งเลยทุกคน
ว้าว
ใจเย็นนะใจเย็นนะ <laughs> อีเสียวตูดเสียวตูด ใครวะผมว่าผมโดนดักฆ่าแน่เลยทุกคน ผมว่าผมโดนแน่เลยเฮ้ยสีส้มเป็นสีส้มเฮ้ย อย่านะ อย่านะสีส้มนะ ภารกิจของเราอยู่เอ้ยอยู่ในห้องเนี่ยทุกคนข้างๆเรา เฮ้ยสีเหลือง อันตรายทุกคนอันตราย <laughs> ไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับ ทำภารกิจครับดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลด เฮ้ย เสียวหลังเสียวหลังเสียวหลัง <laughs> โอเคไปภารกิจต่อไปทุกคน ใจเย็นนะใจเย็นนะให้เล่นนานๆหน่อยนะ เฮ้ยสีดำสีเอ้ย
เจอศพตรงไหนครับผมทุกคน
คุณ ผมเจอครับผมเจอผมสีเขียวผมเจอครับ
เจอไหนครับสีเขียว
ไม่ทราบว่าคุณสีดำคุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ครับคุณสีด
<laughs> คุณสีดำมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
อะไรครับผมไม่รู้ครับ
เฮ้ย ไม่รู้ยังไงผมเดินผ่านมาศพอยู่ข้างหน้าคุณน่ะคุณเดินมาแบบเดินเฉียดมานิดเดียวอ่ะคุณ
ผมก็เพิ่งเดินผ่าน
ำเอาแล้วเอาแล้ว
หลบมุมแสงไม่ผมหรอกเออ เฮ้ยเชื่อผมเชื่อผมสีดำสีดำ
สีดำว่ะ
สีดำเชื่อผม
เอ้ย สีดำต้องแก้ตัวหน่อยแล้วอะไรเนี่ย
เฮ้ย ผมเห็นใช่ไหม
จังหวะนี้
ผมอะไรก็ได้
ฮะ สีดำผมว่าสีดำมาจริงๆผมว่าสีดำ ผมเห็นเลยสีดำอยู่ห้องกับศพอ่ะเชื่อใจผมดิผมไม่โกหกอยู่แล้ว
เชื่อใจว่ะ
เออ
ผมเป็นคนเห็นครับ
เออ
ไม่
ผมว่าสีดำจริงๆผมเห็นจริง
คือกูหา ตรงที่ไอ้ท่านแฟมแม่งเดินผ่านสวนห้อง CO2 แล้วแม่งไม่อะไรเลยนะ
ๆเฮ้ย
มันเดินผ่านมันแล้วมันไม่เจอศพแล้วกูหาตรงนั้นเลย
นั่นไงชนะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าสีดำผมบอกแล้วเออ <laughs> ผมเห็นเลยนิดเดียวเมื่อกี้เนี่ยผมเดินมานิดเดียวเลย เห็นคือเดินมาเห็นศพนอนอยู่เลยอ่ะ
อย่างคือแทนแม่งโคตรถึกอ่ะ
ปิดไมค์ปิดไมค์เลยปิดไมค์เลยปิดไมค์เลย <laughs> หวั่นไส้นักไอ้สีเหลือง ทำภารกิจเราแกล้งเนียนทำภารกิจต่อ ทำภารกิจต่อ <laughs> ไอ้สีเหลืองหวั่นไส้นัก หวั่นไส้นัก <laughs> เนียนไปก่อนทุกคนเราเนียนไปก่อนเราเนียนไปก่อน ทำภารกิจครับช่วยทำภารกิจครับ
แตกสองเฉย
ใครเจอครับใครเจอครับ
ใครเจอครับใครเจอ
ผมเจอครับผมเจอครับผมสีแดงเจอครับผม
เจออยู่ตรงไหนครับ
สีแดงครับ เจออยู่ตรง บนซ้ายบนอ่ะตรงห้องยิงอุกกาบาตอ่ะ
อ๋อ คุณคิดว่าใคร
คุณคิดว่าใครพี่แฟม
คุณ เห็นใครอยู่แถวศพไหม
ผมอัพโหลดเสร็จปุ๊บใช่ปะผมเลยขึ้นไป แล้วผมเห็นศพพอดีเว้ยตอนแรกผมอยู่ห้องแอดมินอ่ะผมดูมีสองคน ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
สีไหนบ้างครับ
สีไหนเนาะที่อยู่ด้วยกัน
ผมอยู่กับสีฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อกี้
อ่าสี เขียวสีเขียวสีฟ้าสีน้ำตาลนี่อยู่ตรงไหนกันบ้างครับทุกคน
ล่าสุด
ไม่ผมอยู่ห้องด้านล่างเนี้ยด้านล่าง
ผมอยู่กับสีเขียว
เนี่ยผมอยู่กับสีฟ้า
ซ้ายเนี่ย อยู่ทาง
เออผมอยู่กับสีน้ำตาล
อ๋อ
ออกซิเจนเนี่ย
ครับ
ผมอยู่กับสีฟ้าห้องรูดบัตรอะ
ก็รู้ๆกันอยู่อะว่าใครเป็นอะ กูโหวตแล้ว
เปิดเลยได้ปะ
ไม่นะเดี๋ยวผมทำภารกิจอยู่ตรงเนี้ย
หลับตาจิ้มได้เลยช็อตเนี่ย อยู่ด้วยกันสองคนพอดี
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า คือผมขึ้นไปเจอศพแต่ผมไม่แน่ใจอ่ะผมไม่เห็นคนเดินผ่านผมด้วยไง
ไม่ผมว่าไอ้สีฟ้ากับสีน้ำตาลนี่มันยังไงนะ
ยังร้องยังไงว่าอยู่ด้วยกันสองคน
ใช่หรือเปล่า
นั่งรูดบัตรอยู่อะ impostor ก็มีกันอยู่
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่คุณฆ่าเสร็จแล้วคุณเดินลงไปหากันเหรอ อะ
นั่งอยู่ในห้องกันยังไม่ไปไหนเลย
เอ้ ยทำเนียนเดี๋ยวผมว่าสีฟ้ากับสีน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่ใครคนหนึ่งแล้วผมว่าเนี่ย แบบฆ่าเสร็จแล้วทำเนียนเดินไปอยู่ด้วยกันน่ะผมรู้
เอาไม่เป็นไร
นี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แล้วผมว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยผมว่าเนี่ยมันบอกว่ามันอยู่ด้วยกันคือแบบเขาพูดก่อนเลยไงไอ้สีน้ำตาลยังไม่รู้เลยว่าไอ้สีน้ำตาลอยู่กับสีฟ้าไม่ใช่คุณมุดท่อไปเหรอคุณสีฟ้า
แล้วตอนแรกผมเห็น
ก่อน
<laughs> เอ้ยสีฟ้ายังไงครับสีฟ้า เอ้ยผมว่าสีฟ้าชัวร์เลยทุกคน เอ้า อะไรเนี่ยโอ้สีฟ้าเนียนนะทุกคนจบแล้วโอ้ โอ้ย ทำไม
ยังไง impostor ใครเป็น
โอ้ย
เขาเห็นรู้กันหมด
ดูก็รู้แล้วว่าใครเป็น
รู้ได้ไงวะ
หลับตาดู
รู้ได้ไงวะ
เออไม่อุตส่าห์หัดเล่นเลยอ่ะเออ
เรา
ประเด็น
โอ้ยโบยไม่เก่งเว้ย
ไม่ต้อง
เล่นอะไรนะพี่
ถ้าใครตายห้ามเปิดไมค์นะไม่มีการแค้นส่วนตัวนะไม่มีการไล่ฆ่านะ
ไม่มี
ไม่รู้ว่าแต่คนดีเป็นปั๊บโดนแน่ใครฆ่าคนดี คนดีเขาจะแบบ
ไม่มีแค้นส่วนตัวนะเว้ยไม่ใช่โดนฆ่าบ่อยๆแล้วแค้นส่วนตัวไม่เอานะ
บอกไปไหนวะ
เนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อนเมื่อกี้เรามุดท่อขึ้นมาเรามาเจอใครนะอุ้ยสองคนเลย <laughs> สองคน เฮ้ยเดี๋ยวเราตีเนียนก่อนตีเนียนก่อน อ้าว
จะมาช้าไป
ใครแกล้งครับ
ยังไงครับยังไง
รู้หรือเปล่
เจอตัว
สีฟ้า
สีฟ้าเจอตัวไหนครับสีฟ้า
า คุณไม่สีฟ้าไม่
สีฟ้ายังไงครับ
report ครับคุณ รู้หรือไม่เวลามีคนอยู่ห้องกล้องวงจรปิดแล้วอยู่ดีๆมันมีคนออกจากท่อมา มันจะเป็นยังไง
สีฟ้าเห็นใครครับ
รู้หรือไม่
สีฟ้าเห็น
รู้
รู้หรือ
ใครครับ
หรือไม่เนี่ย
ไม่ว่า ทุกสีที่ทุกคนพูดอยู่เนี่ยเขาเพิ่งออกจากท่อมาเมื่อไม่นานมานี้
ผมเดาเลยสีน้ำเงิน
ใช่ไงทุกคน
เดี๋ยวเป็น
สาวอะไรอยู่อะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่ละ
รู้หรือไม่ว่าคนดูกล้องอยู่อะ
ที่ผม
เฮ้ยเขาอยู่กล้องเหรอทุกคนเหรอ
เพราะว่า เพราะเมื่อกี้ อยู่ดีๆคนมันโผล่ขึ้นมาห้องข้างบนอ่ะห้อง report
หืม
อืม
สีไหนครับสีไหน
เสียเงินครับ
สีไหนครับสีไหน
เสียเงินครับเสียเงิน ออกจากท่อเต็มตาเลย
สีน้ำเงินอ่ะ
น่าเจ็บ
ใครอ่ะ เดี๋ยวนะสีน้ำเงินอะไรอ่ะ
สีน้ำเงินอะไรนะ
อ้าว โหวตครับทุกคนเชื่อผม
เมื่อกี้มีศพใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็อยู่ห้องกับพวกคุณไงสามคนไงอยู่ในกล้องอ่ะผมอยู่ห้องกล้องสามคนน่ะ
ห้องกล้องอะไรผมอยู่ห้องกล้องผมอยู่ห้องกล้องคนเดียว
เอาเหรอ
<laughs>
อ่าชัดเจน เชื่อทันเต้ครับโอ้
เฮ้ย แล้ว
อ่าจำผิดได้แล้วครับชัดเจน
กูจำห้องผิดไว้ย โอ้ย
ตาย
เรียบร้อย
ลาก่อน
เฮ้ยทำไมมันจับง่ายอย่างวะ
ไม่ไม่ต้องตามแล้วนะพี่ไว้ใจไม่ได้ กำลังทำ quest อยู่
<chuckles>
ใครว่าไอ้ตัวนั้นกำลังทำเคสอยู่อะ
ผม
หัวขาด
ได้
มันทีหลังมันต้องนัดคนมาก่อน
มันก็สนุกอยู่นะมีหน้าแหละเขาเล่นกันมันฮาจริง
เดี๋ยวเจอคนที่คนดี้เป็นแล้วก็จะเจอ
โอ
skill ปั่นอันแสนน่ากลัวเขา
เออมันต้องเล่นเยอะๆมันถึงจะปั่นน่ะพร้อมยังพร้อมยัง
เออ
<laughs> ทุกคน ผมเป็นผีแล้วก็ทุกคน3 รอบแล้ว <laughs> ไอ้ราจาไอ้ราจาไม่โดนกับเพื่อนเลย เดี๋ยวกัน ทำภารกิจ ทำ quest ทำ quest ทำ quest แกล้งทำ quest ทำเนียนก่อน
อุ้ย ใครเจอศพ
ผมเห็นเลยครับผมเห็นเลยครับ
นาจา
ผมเห็นเลยครับนาจาครับสีดำครับผมเห็นเลย
เฮ้ย นาจาบอก
มีหลักฐานเพิ่มเติมไหมครับ
สีดำสีดำผมเห็นครับทุกคนผมเห็นเลยอยู่กับศพเลย
ฮะเอ๊ะใช่ผมเหรอ
เฮ้ย
สีดำสีดำผมพูดจริงๆผมเห็นเลยชัดเจนเลยผมเดินมาจริงๆ
สีดำมีอะไรจะแก้ตัวหรือ
เออ
มีอะไรแก้ตัวไหมครับผมไม่พูดเลยผมโหวตเลยแล้วกันผมรู้เลย
เปล่าครับ
ผมเดินผมเห็นเลย
สีดำครับสีดำมีอะไรแก้ตัวหรือเปล่าครับ
สีดำมีอะไรแก้ตัวไหมครับสีดำ สีดำครับ
น่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นครับ
อ๋อผมโหวตเลยครับสีดำ
<laughs> สีดำครับ
เอาใช่
ไม่ใช่แบบ
ผมเล่น
เดี๋ยวแท่นกากเลย เอ้ยไม่ใช่ impostor
ไม่ใช่เฮ้ยใครวะ
เอ้ย
ปิด
ไม่บอก
ไปไป
ไมค์เลยครับปิดไมค์เลยครับปิดไมค์เลยครับปิดไมค์เลยครับ
เดี๋ยว
โอ้ตายแล้วกู โอ้โอ้กูรู้แล้วใครเป็นโอ้ ย
ใครกดครับ
ไม่ตาน
<laughs> ผมครับ
สีเหลืองกด คืออะไรครับคุณสีเหลือง
มีกัน มีกันอยู่สามคน
ผมกลัวโดนฆ่าครับผมกลัวโดนฆ่าครับ
อ้าว
มีกันอยู่สามคน
ขอสืบคดีใหม่หน่อยครับ
ยังไงเนี่ยครับยังไง
คุณสีน้ำเงินไปเห็นคุณสีดำว่าฆ่าได้ยังไงครับ
ผมเลื่อนผ่านไปครับ
เดี๋ยว
นี่ ทำไมเสียงคุณกระตุกกระตุก
<laughs> โอ้ ย
ครับอย่าง
ไม่ใช่จริงๆผมเดินผ่านไปจริงๆผมเดินผ่านไป
แล้วคุณสีฟ้าเนี่ยอยู่ตอนไหนครับ
ห้องกล้องครับ
ห้องกล้อง
ห้องกล้องอะไรห้องกล้องตลอดเลย
ผมไปดูกล้อง
ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่า
อ่า
รอไปก่อน
ผมว่าสงสัยนะครับคุณสีน้ำเงินเนี่ย
ผม ไม่ผมว่าไอตัวห้องกล้องนี่มันห้องกล้องทุกรอบเลยตัวเนี้ย <laughs> มันอยู่กล้องทุกรอบเลย
เอาก็ผมเป็นนักสืบ
มันไม่ไปไหนเลยมันอยู่แต่กล้องเลยเอ้ยไม่ใช่มุดท่อไปฆ่าแล้วก็มุดท่อกลับมาบ่
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่าสีฟ้าจริงๆ
คุณมี สีน้ำเงินคุณมีพิรุษนะผมขอโหวตก่อน คุณมีพิรุษอ่ะ
ทำไมต้องเฉลยดิ
เอาแล้วคุณจะเสียใจจริงๆ
ดูชื่อแป๊บนึง The Imposter
<laughs> โอ้ย
The Imposter